สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับ กับผมในนามเพจยีนลีวาย 501 มือ 2 NG Shop นะครับ ทางร้านผมจะขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้น และเป็นงานนอกล้วนเท่านั้นนะครับ ไม่มีงานซิปไม่ได้ขายงานไทยนะครับ งานนอกล้วนนะครับ ที่ขายนะครับ ขายแค่รุ่นเดียวนะไม่ได้ขายหลายรุ่นนะครับ เป็นรุ่น 501 นะครับ เป็นรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้น รุ่น 501 ก็คือว่าจะต้องเป็นงานกระดุมล้วนเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีงานซิปนะครับ รุ่น 501 นะ ถ้างานนอกนะครับ ที่ผมขายมานะ ไม่เคยเห็นงานซิปนะครับ เป็นงานกระดุมล้วนนะครับ รุ่น 501 นะ แต่งานที่อื่นที่ผมไม่ได้ขายผมไม่ทราบเหมือนกันนะ มาดูกางเกงยีนลีวาย 501 ตัวนี้นะครับ รหัส 06 นะครับ ป้ายประเก็นนะครับ ดูป้ายประเก็น 501S รุ่น 501S นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูที่ป้ายแคร์นะฮะ ป้ายพอดีป้ายประเก็นนะ หาขนาดไซส์ไม่เจอนะครับเมื่อกี้น่าจะลบไปนะครับ หรือไม่ก็ไม่ได้ปั๊มนะครับ ประมาณนี้ครับ W28 L26 นะครับ W28 L26 นะครับ เป็นรุ่น 501S ก็คือว่าจะเป็นทรงเล็กนะครับ เอววัดจริงนะครับ มาดูเอววัดจริง เอววัดจริง 31 ยาวทั้งตัว 37 ปลายขา 7 รหัส 06 เป็นงานกัมพูชา เป็นงานประเทศกัมพูชา เดี๋ยวมาดูป้าย red tag กันนะครับ ป้าย red tag ตัวนี้นะฮะ จะสกรีนรีวายนะครับ เป็นตัว E ใหญ่นะครับ เป็น Big E นะครับ เป็นงาน Big E นะครับ สกรีนทั้งสองด้านนะฮะ จะสกรีนทั้งสองด้านเป็นงาน Big E นะครับ ตัวนี้เป็นงาน Big E ราคา 1,750 บาทเท่านั้นนะครับ ตรงไซส์ท่านใดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 096 151 9525 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูป้ายแคร์กันสักหน่อยนะฮะ ป้ายแคร์ใบแรกนะฮะบรรทัดบนสุดก็จะระบุ สถานที่ผลิตนะครับ Made in Cambodia นะฮะ เป็นงานกัมพูชานะครับ ส่วนใบที่สองก็จะบอกวิธีเก็บดูแลรักษาเช่นเคยนะครับ ก็จะประมาณที่ว่าให้ซักเครื่องด้วยน้ำอุ่น ให้ซักด้วยน้ำอุ่น ปั่นแห้งตามรอบปกตินะครับ เพื่อขจัดของเสียนะส่วนใบที่สามใบสั้นนี้นะครับ ก็จะบรรทัดบนสุดก็จะบอกเลขรหัสผ้านะฮะ รหัสผ้า 0221 นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะบอกวันเดือนปีที่ผลิตนะครับ CW คือวันเดือนปีที่ผลิตนะฮะ 2521 ก็คือว่า สัปดาห์ที่ 25 2021 นะครับ ส่วนบรรทัดล่าง วันเดือนปีที่ผลิตนี้จะเป็นเลขสถานที่ผลิตนะครับ เลขสถานที่ผลิต 5096 นะครับ เลขสถานที่ผลิตนี้จะต้องตรงกับเลขกระดุมเม็ดแรกตรงนี้นะครับเนี่ยนะฮะจะต้องตรงกับเลขกระดุมเม็ดแรกตรงนี้นะครับ จะเป็นเลขตัวเดียวกันใช้กล้องส่องพระส่องดูนะครับ จะเห็นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสีกางเกงอีกทีนะฮะ เป็นสีบลูยีนกลางๆนะครับ ตัวนี้ เป็นสีบลูยีนกลางนะ เป็นรุ่นกระเป๋าสกรีนนะครับ กระเป๋าสกรีนฉลอง100 ปีนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ กระเป๋านะครับ กระเป๋าก็จะสกรีนฉลอง100 ปีนะครับ 501S นะครับพรีเมียมนะฮะตัวนี้นะ ถ้างานพรีเมียมเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับเนี่ยอย่างตัวนี้ก็จะบอกว่า เป็นรีวาย 501 นะครับ เป็นรีวาย S พรีเมียมนะฮะตัวนี้นะฮะก็จะบอกนะฮะตัวนี้นะครับ เป็นงาน Big E ครับ งาน Big E เดี๋ยวผมให้ดูสีชัดๆนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นสีบลูยีนกลางๆนะครับ ผมตัวนี้เป็นสีบลูยีนกลางๆเนี่ยนะฮะ สงสัยท่านใดนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอรายละเอียดขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 096-151-9525 นะฮะ add ไลน์ได้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความอุปการะคุณมาโดยตลอดนะครับ ลูกค้าที่เคยซื้อจากเพจเราก็จะซื้ออยู่กับเราอยู่ตลอดนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจทางเพจของผมนะครับ ขอบคุณมากๆนะโอกาสนี้นะครับขอบคุณมากเดี๋ยวให้ดูสีด้านหน้านะครับ เป็นสีบลูยีนกลางๆนะครับ ตัวนี้ สีบลูยีนกลางๆครับผมเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับ รหัส 06 นะครับ ตัวนี้ขอติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอดูรหัส 06 ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ